สวัสดีครับคุณพ่อสาลีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
คุณพ่อสาลีฝันแม่นครับ FC เนาะ90เนาะครับคุณพ่อเนาะจังๆเลยครับ
ครับ
ครับผมมีโชคใหญ่ครับ FC รวยยกช่องครับต้องมาติดตามครับฝันแนวไหนครับคุณพ่อสาลี
ฝันว่าบ้านบุรพานั่นเขาเป็นบุญ บุญเป็นข้องมาเบิดสู่หลังคาเฮือนน่ะมาฮอดเฮือนหลังสุดท้ายนั่น มันเป็นดินที่เนินๆจังซั่นมีชายหนุ่มวัยกลางคนขึ้นมา
ครับ ครับ
เอาเหรียญมาให้2เหรียญว่าให้ไปซื้อเอ็มร้อย
เอาเหรียญมาให้สองเหรียญไปซื้อเอ็มร้อยเงินบ่ครับ
เหรียญเป็นเหรียญหากับเหรียญ10น่ะนะกาว่าประมาณนั้น
โอ้ ครับครับครับ
มัน เหรียญหนึ่งมันน้อยกว่ากันเหรียญหนึ่งใหญ่กว่ากันเพราะว่ามันลักษณะในเมืองพังภาคคือมันออก สีเหลืองๆใจเหลืองๆข้างในอยู่
ครับ
เหรียญใหญ่นั่น เหรียญตัวใหญ่บางก็เลย
ครับผม
พอดีก็บ่ได้ไปซื้อเอ็มร้อยดอก ก็เลยเบิ่งในเหรียญนั่นก็ว่าเห็น
ครับ
รูปผู้เฒ่าสองคน ผู้เฒ่าตายไปแต่พัดได้ละแต่หากเกิดท่านอยู่
อืมหูจักเพิ่นอยู่
หูจักเพิ่นอยู่แต่ว่ากับผู้น้อยนั่นผู้อยู่เหรียญน้อยนั่น
ครับ
มันตายไปอยู่ประมาณจัก 30-40 ปีพุ่นล่ะ
ครับ
มานี่ผู้อยู่เหรียญใหญ่นี่ตายไปอย่างแห้งปกติได้ประมาณจัก20 กว่าปี
ครับผม
ผู้ตายรุ่นนี้
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นจะออกเหรียญเพิ่นว่าซั่น
ออกเหรียญครับ
เพิ่นจะออกเหรียญ มาก็เลยว่าว่า พ่อใหญ่ก็สะดุ้งเลยนั่นล่ะแล้วมันมากินกาแฟแล้วจะไปนอนเสือกๆไปข้าวเดียวเท่านี้
ครับ
พ่อใหญ่สะดุ้งมาพ่อใหญ่จำได้แม่นเลยนะ
ครับ
ยังจำเห็นหัวหน้าผู้เฒ่าสองตัวนั่นอีกซ้ำไปเพิ่น
อืมครับผม
ก็เลยว่า เริ่มมาตีเป็นเลขบ่ว่าเลขตีเป็น50เนี่ยว่าเหรียญหากเหรียญ10 5นับเหรียญหากเหรียญ10ก็ว่า50บ่หั่นที
ครับ อืม
เหรียญหากเหรียญบอกพ่อใหญ่นี่ตีใส่50บ่51
50กับ51 50กับ51ครับ
บาดนี้ถ้าหากว่าเป็นผู้เฒ่าสองคนอยู่ในเหรียญน่ะก็สิจะได้จังว่าเพิ่นสิออกเหรียญนั่น มันสิตีเป็นจังไดเพิ่นสิออกเพิ่นสิมาเป็นเลขอยู่บ่
แต่เอ็มร้อยนะครับคุณพ่อ
เอ็มร้อยก็สิเอ็ม150ก็สิ150ไปซั่นตัว
150 คือกัน คือเก่าเนาะครับเนาะ
มันก็อยู่ในกวงนั่นน่ะนะ
ครับก็อยู่นำกันนะครับเนาะอืม
อยู่นำกันเลยเพราะว่า เหรียญ10มันก็มี1อยู่แล้วนะ
ครับผม
มันสิ150มันสิ 5มันสิ550ไปซั่นบ่
อืมครับ ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่คิดว่าเนี่ยพ่อใหญ่นี่จับใส่หัวใจไว้เลยล่ะว่า50กับ51นี่
ครับผม
นึงหันคันแม่นเขาบ่อ่านก็ถือหลายเติบอยู่ดอก
50ก็ ครับ90เนาะครับที่ผ่านมา
90แต่เขาบ่อ่านก็ถือหลายอยู่
ครับ
ก็ถือหลายอยู่แต่ว่ามันหันได้น้อย
ครับ
ถือ50 บาทก็ซ้ำถือ25เขาอ่าน
อืมครับผม งวดนี้3ตัวปล่อยตัวไหนครับคุณพ่อสาลี
3ตัวนี่สิปล่อย 550
550ครับ
550
ครับ FC เนาะ550หรือว่า150 1551เนาะครับคุณพ่อเนาะ
มีสองกลุ่มนี่ล่ะ8 1 5กับ51นี่ล่ะ 5005นี่ล่ะเท่านี้
ครับ ครับเป็นกล้วยร้านอยู่นี่แหละครับ
เลข ว่ามั่นใจล่ะตัวนี้
ฝันดี ครับผม
เพราะว่าแล้วแต่มื้อนั้นมามื้อฝันมื้อนั้นมาก็บ่ฝันหยังจักเทื่อแบบ
โอ้
90นั่นล่ะ
ครับผม
แบบที่ ให้บ่แอมไปว่าเขาตัดกระบังให้สองอันนั่นบังหนึ่งตัดตรงบังหนึ่งตัดเฉียงนั่นน่ะ
ครับผม
หูกับบังม่วนกึ่งอยู่รอบนั้นน่ะว่า
ครับ
มันบ่ก็บ่มาเกี่ยวมาหยังอีกซ้ำ
ครับ
ก็คิดว่ามันสิได้ตัวนี้นะมันสิบ่มาเกี่ยวนะ
ครับอุ้ย เอาครับเดี๋ยวทีมงานกำลังจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะขอบคุณครับคุณพ่อสาลีขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะพ่อสาลีขอบคุณค่ะ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมละทงนำไปด้วยครับเนาะตัวเลขครับ FC เลข3ตัวเด็ดๆครับงวดนี้เนาะครับเนาะ ครับจดแล้วแล้วครับ FC งวดที่ผ่านมา90เข่าครับ FC งวดนี้ขอให้มา3ตัวแตกอีกครับ พ่อสาลีครับ FC เลข3ตัวครับ M150 เนาะครับเนาะ150 150ครับ หรือว่าหา115กระตัดเลนครับเลข3ตัวนี่เป็น550 550ครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกับศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ